สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธปอร์เช่นะครับ ในงาน Motor Expo
ครับผม
สองพันยี่สิบห้า นะ
ครับผม
อ่าแล้วอยู่กับพี่บอลนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เหมือนเดิม สวัสดีครับพี่แอมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับผม วันนี้บูธปอร์เช่มีอะไรบ้างครับพี่
โอ้จะบอกว่าวันนี้แรงๆข้างในนะข้างหลังนี่ก็
แพลวๆเลย
Spirit นะครับเจ็ดสิบ
ครับ
นะครับส่วนตัวนั้นก็เป็น
อือฮึ
Touring ที่เป็นเอ่อเป็นเป็น
ครับ
จี ที สาม Touring นะครับแล้วก็มี
ครับผม
เก้าหกสาม ก็คือเป็น
อือฮึ
ให้ดูว่ากลิ่นอายของเลอมังเป็นยังไงนะก็เรามาชมกัน
อือฮึ แต่ปลดระวางแล้ว
ปลดระวังแล้วตอนนี้ไม่ไม่ไม่คือคือต้องบอกว่า
อ่า ครับ
รถเนี่ยเอ่อเก้าหกสามเนี่ยเบื้องต้นเป็นรถเลอมัง
ครับ
นะครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราเปิดตัวรุ่น
อือฮึ
เก้าหกสามนะครับแรงม้า
ครับ
หกร้อยแปดสิบ รถหนักแค่ตันเดียว
อ่า
โอ้โห ระเบิดระเบ้อวิ่งกันไม่หวั่นไม่ไหว
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็มาให้ลูกค้าได้ชมกันว่ารถเลอมังเป็นอย่างนี้นะนี่ที่เราขับกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
สร้างประวัติศาสตร์ในมอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่อง
ท่วมท้นนะท่วมท้นถึงแม้จะไม่ไม่ไม่นี่แต่ว่าก็มีโพเดียมมีอะไร
อ่าท่วมท้นด้วย <laughs> ครับ
มีอะไรก็ก็มีรุ่นก็คือเป็นการทำให้ Porsche เนี่ยได้ได้ยังคงอยู่ในโลกมอเตอร์สปอร์ตที่ยาวนานมานะครับแล้วก็มี
อือฮึ อืม ครับ อ่า
Cayenne
ครับ
ตัว
มันเยอะ เดี๋ยวเราไล่ทีละตัวเลยดีกว่า
ได้เลย
ผมขออนุญาตเป็นพระเอกเนาะ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม
ได้เลยฮะ
ตัวนี้พิเศษยังไงครับ
ได้เลยฮะก็ตัวนี้เนี่ยครับพี่แอมก็ตอนนี้มันเป็นรหัส เก้าเก้าสองจุดสอง แล้ว
อือหือ
ครับแล้วก็คือตอนนี้ที่มันยังเหลืออยู่ตัวเดียวที่ยังไม่ออกนะมันก็คือเก้าตัวที่เป็น
ครับ
จี ที สาม อาร์ เอส ไม่ออกมา
ตัวสุดๆของเขา
แต่ก็แอบมี Spy Shot Man Try ออกมาแล้วนะแต่เป็นตัวยังเป็นตัวก่อน
ครับ
<laughs> ก็คือตอนนี้เนี่ยที่สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเอ่อจะมีท้ายมีหน้าที่นิดหน่อย
อือหือ ครับ
แต่ว่าในหลักๆที่ที่เพิ่มเข้ามาดีกว่าฮะที่ที่ผมได้มีโอกาสไปอธิบายรถลูกค้าเนี่ยก็คือโหมดในการใช้งานหลังพวงมาลัยโอ้ดีขึ้นมี track mode
อือหือ ครับ อืม อือหือ อ่า
มีแบบละเอียดเลยใกล้เคียงกับ จี ที สาม อาร์ เอส นะ
โอ้โห
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงยังไม่ถึง
เขาเขาเรียกอะไรครับเขาเก็บไว้หน่อย <laughs> แล้วบอกว่าตัวนี้เนี่ย
เก็บไว้หน่อยยังไม่ใช่ขนาดนั้น
เรื่องของ Aerodynamic มีการทำให้ดีขึ้น
ก็ แน่นอนนะเพราะว่าถ้ามันปรับปรับในเรื่องของข้างหน้าและหลังมาเนี่ยนะครับก็คือในการรีดอากาศพัฒนา
ครับอือหือ
Porsche พัฒนาเป็นขั้นบันไดอยู่แล้วคือรุ่นที่ออกมาจะต้องดีขึ้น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 ต่อแล้วแน่นอนตัวนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้น
อืม ครับ อืม ราคาล่ะครับ
ราคาขออุบไว้ก่อน
จริงเหรอฮะโอ้โห
เราก็อุบไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าเอ่อมันมีโปรโมชั่นสำหรับน้องเศรษฐ์เราต้องปรึกษาที่กันที่ปรึกษาการขายเขาจะ
อ่า อืม เริ่มต้นได้ไหมราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นนะพี่แอมก็ยี่สิบกว่า
อ่า
นี่ยี่สิบกว่านะครับ
อันนี้ใกล้ จี ที สาม อาร์ เอส แล้วนะครับ ยี่สิบ
<laughs>
กว่าๆแต่ผมบอกเลยนะ ต้องรีบซื้อปีนี้นะ
ยิ่งต้องรีบซื้อ
เพราะปีปีหน้าภาษีขึ้นโครงสร้างภาษีขึ้น
ใช่
เอาเรื่องเลยนะ
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ น่าเก็บครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัว จี ที สาม
ใช่ฮะ
นะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้เลย เก้าหนึ่งหนึ่ง Spirit เจ็ดสิบ
Spirit เจ็ดสิบ
มา
คือต้องต้องนำเรียนพี่แอมว่า
ครับ
พื้นฐานของรถเขาเนี่ยมาจากที่เป็นตัว
อือฮึ
จี ที เอส ที่เป็น ทรี Hybrid
ครับ
อ่าก็คือเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบไฟฟ้า
อ่า แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยนะว่าไอ้เทคโนโลยีเทอร์โบไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานยังไง
อ๋อ
อุบเป็นความลับน่าดู
บอกเลยได้ไหม <laughs> อันนี้ฮะมันมีแบตเตอรี่
บอกดิ บอกดิ เออ บอกเลย
สี่ร้อย โวลต์อยู่ตัวหนึ่งอยู่หน้ารถนะครับนี่ก็เป็นตัวจ่ายจ่ายไปที่เทอร์โบกับจ่ายไปที่
ครับ อืม
พี ดี เค
อ่า
น้อยค่ายนะที่จ่ายไปที่เกียร์ด้วย
อ่าฮะ
เราจ่ายไปที่เกียร์ด้วยนะฮะ
ค่อนข้างไว ทำงานค่อนข้างไว
ไว อย่างที่ผมไป test มาเนี่ย
ครับ
ขึ้นขึ้นหมายความว่าต้องต้องบอกว่า status ของของแบตเตอรี่เนี่ย
อือฮึ
ขับต่อจากคนอื่นมาก็เหลือเก้าสิบสองขับ
ครับ อือฮึ
boost แป๊บเดียวปื๊ดจะเหลือลงลงต่ำที่สุดคือเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ประมาณนี้
อือฮึ
แล้วก็เบรกนิดนึงเคาน์เตอร์พวงมาลัยหน่อยนึงออกมาอู้ไปแปดสิบแล้ว
ครับ
มันขึ้นเร็วลงเร็วมาก
มันเป็นเทคโนโลยีแบบ แปดร้อย วี ใช่ไหมเขาบอก
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอืม
นะครับนะแต่ก็คือว่าเอ่อไม่ได้มีผลกับการประหยัดน้ำมัน
ครับ
ในการวิ่งแบบเพราะว่าไฮบริดคำว่าไฮบริดมันติดติดติดหูเราแล้วว่ามันต้องประหยัดแน่ๆไม่ใช่
อืม อืม ครับ <laughs>
แต่ว่าเขาจ่ายพลังงานไฟเนี่ยไปที่เทอร์โบแล้วก็เกียร์
ครับ
พี ดี เค นะครับทำให้มันมีการอัตราการเร่งที่ดีขึ้น
อืม
ตอบสนองไวขึ้น มีลูกค้าแอบบอกว่าใกล้เคียงกับ เอ็น เอ ละ
อา
อีกนิดนึงอันนี้ลูกค้าใช้จริง user ที่ใช้จริงๆที่เขาเป็นกลุ่ม
ครับ อือฮึ
Porsche เขาก็มาลองลองแล้วผมก็มีโอกาสได้ไป test เขาโอ้ก็
ครับ เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
คราวที่แล้วเขาไม่ยอมบอกผมนะว่าเทคโนโลยีนี้ยังไง คราวนี้ก็ได้รู้แล้วนะฮะตัวนี้อ่ะ
<laughs> ได้รู้แล้วอ่าก็คืออย่าง
แล้วดีไซน์การตกแต่งล่ะครับ
มีกลิ่นอายมาจาก
อือฮึ
เจ็ดสิบ ยุคเจ็ดสิบ
อืม
ยุคที่ดิสโก้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ดิสโก้อ่า
นะครับ มีกลิ่นอายของความเป็น sport design ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
<laughs> ครับ
โดยการเอาพวกนั้นเนี่ยดิสโก้พวกนั้นคือไม่ว่าจะเป็นตกแต่งเรื่องผ้าทรงผมนะครับสีต่างๆ
อืม ครับอ่า อ่าฮะ
โทนสีต่างๆ
อืม
มารวมกันอยู่ในนี้
เห็นตัวเบาะ
ครับ
นะครับ เป็นการแบบผสมผสานหนังกับเป็นตัวผ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เป็นเปปิต้า
อ่า
ก็คือว่าเปปิต้าเนี่ยก็คือถ้าเราจะคุ้นเปปิต้าในสีของขาวดำ
ครับ
เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นสีดำตัด
อ่า
แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งนี่หลายเลย
อืม
นะฮะ
อ๋อ นี่สติกเกอร์ตรงนี้ไง ตอนแรกมองผ่านๆ เฮ้ย ไม่ได้ มันรู้สึกแค่เป็น เป็นลายอ่ะ ไม่ได้มองว่า
อ่าครับ
อ๋อพอมองไป เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ สติกเกอร์ตัวนี้
ครับผม ครับผม แล้วเราเรามีรถพร้อมส่งมอบด้วยนะ
อ๋อ เอาอีกแล
ก็คือ Limited Edition ฮะก็พันพันกว่าคันหนึ่งต้องจำต้องขออภัยตัวเลขนะนะไม่รู้จะหนึ่งเก้าหกสามหรือจำไม่ได้ละก็ต้องต้อง
้ว ครับ อันนี้คือทั่วโลก
ใช่ครับทั่วโลก
เราได้มากี่คันครับ
ใช่ครับเราก็มีเราก็มีได้มาพอสมควรแต่ก็ไม่เกินห้าแล้วมั้งด้วยประมาณนี้
พอสมควร อืมราคาราคา
ราคาก็ก็ประมาณนั้นก็ก็ก็สูงหน่อยยี่สิบกว่า
อ่าอีกเช่นกันนะครับ
ยี่สิบกว่า
ปีนี้นะรีบซื้อได้ได้
รีบซื้อเพราะไม่ถ้าบอกว่าลูกค้ามองมองในมุมเก็บอะมันก็น่าเก็บเพราะว่ามัน
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วมันว้าวเนี่ยรถมันเป็นก็เหมือนกับพวกสปอร์ตคลาสสิก
ครับ อือหือ
สปอร์ตสปอร์ตคลาสสิกที่เหมือนดาก้าที่ออกมาแวบๆอย่างเงี้ยฮะก็คือก็ก็ควรก็มาดูรถในงาน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบที่เอสเท่านั้นเรามี
นี
นะครับ
่ อ่ะ คราวนี้เราดูตัวสปอร์ตไปแล้ว คราวนี้มาตัวที่เป็นรถ
อ่า
เขาเรียกอะไรรถครอบครัว
ครับ
จะบอกว่าเป็นรถบ้านๆก็ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันก็วิ่งกันเยอะเหลือเกินนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าแม่ ไม่พูดถึงไม่ได้
ที่วิ่งเยอะนั่นรู้หรือเปล่าว่ารถเขาแรงขนาดนี้
ก็ไม่รู้แต่แต่แต่รู้แค่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยที่เปิดกันอยู่เนี่ยก็น่าสนใจอยู่แล้วนะ
<laughs>
อย่าง Cayenne เนี่ย
ใช่
Cayenne มาดู Cayenne กันดีกว่ามา
อ่าได้ครับ
นี่อันนี้
อันนี้หกสองเก้าอันนี้เปิดมาสักพักแล้วทุกคนจะจำภาพ
นี่
เริ่มจะจำภาพได้แล้ว เพราะว่าล้อเป็นเอกลักษณ์ล้อยี่สิบเป็นเอกลักษณ์สีนี้นะครับ
จำได้แล้ว ครับ อ่า
แล้วก็เป็นเฉดของเบาะที่เลือกได้เป็นสองสีก็ดำกับดำดำแดง
ครับ อ่า
นะครับ แล้วก็สีรถเลือกได้สามสี
อือฮึ
ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีขาวและสีดำ
ครับ
นะครับ อันนี้ว่า
Cayenne E Hybrid
E Hybrid S E Hybrid
อืม S E Hybrid
ห้าร้อยสิบเก้า แรงม้า วี หก
อ่า ต้องบอกว่าเป็นโมเดล model year สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ถูกไหมนะ
ใช่ครับ
นี่ครับอย่างที่บอกร้อยยี่สิบล้อล้อร้อยยี่สิบไม่ใช่ล้ออืม
standard มายี่สิบคาลิปเปอร์สีแดงเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็ซุ้มล้อเป็นไฟเขาเรียกเป็นอะไรเป็นไฟเบอร์ไหม
อ่าตรงนี้ ประมาณนั้นครับเป็นมันวัสดุ
อ่า
เอ บี เอส นั่นแหละฮะ แต่ว่าที่เป็นสีเนี้ย
ครับ
เพราะว่าเขาจะกันในเรื่องของ
หิน
กรวดหินได้ดี
อืม ครับ
ไม่กระเทาะ ไม่ crack นะฮะก็คือ
อือฮึ อืม
แต่บางคนเขาก็ อืมมัน มันขัดตานะมัน
อ่ามันดูไม่หรูมากนักอ่า
ประมาณนั้น
แต่เขาบอกว่าพอมันเป็น model year สองพันยี่สิบหก
อือฮึ
มีการปรับ
ก็เอาเอาบทความตรงนั้นน่ะ
ใช่ไหม อ่าฮะ
มาทำเนาะอ่ะในเมื่อ
เขาเรียกว่าเอา feedback ดีกว่า feedback ลูกค้าเนาะ
ใช่ ใช่ feedback ลูกค้ามาตรงนี้เอามาอ่ะดูซิ
อือฮึ
นั่นเลยก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
อ่า เอามาโชว์เอามาโชว์
แล้วล้อก็โดนเปลี่ยน ใช่ล้อก็เปลี่ยน
นะครับ หกล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท
แต่ลูกค้าจะได้แม็ก
อือหือยี่สิบเอ็ด
แม็กมาใช่ครับ
Spyder ใช่ไหมฮะตัวนี้
ใช่ครับประมาณนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะได้นี่ไง
อืม
จาก feedback ตะกี้ไงใช่
<laughs> ที่เราพูดถึงที่เราพูดถึง
ใช่ไหม
ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว
ใช่ฮะ
อ่า
ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลย
ใช่ครับ
ลูกค้าก็
แต่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย สต็อกก็ยังมีอยู่นะ
มีอยู่
สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะเอาไปแต่งเพิ่ม ใช่ไหมอ่าอาจจะแม็กลายนี้ยังแบบยี่สิบเอ็ดมันยังไม่พอจะไปใส่ยี่สิบสองตัวนี้ก็ยังมีสต็อกอยู่
ต้องรีบแล้ว มีพร้อมส่งมอบทุกสีที่
ใช่ไหม
เอ เอส เท่านั้น
อ่าแต่สำหรับใครที่รอตัวสองศูนย์สองหก
ครับ
ต้องรอปีหน้าไหม
ก็จริงๆแล้วสั่งจองได้เลย
สั่งจองได้เลยรับรถแล้วพี่
ทีนี้ก็สั่งจองแต่ว่าในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยผมว่าน่าจะเอนมาทางนู้นมากกว่านะ
อือฮึ
เพราะว่าเพราะว่าทางนู้นเขายังมีรถที่
อืม ครับ
ที่อยู่ก็ลูกค้าลองดู
อือฮึ
concern เรื่องของส่วนลด
ครับ
โปรโมชั่นดีๆ ก็ก็เป็นคันนี้
อือฮึ
แต่นี้ก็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 คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็คือลูกค้าชอบแล้วแต่คุณลูกค้าชอบ
อือฮึ อ่า
นะครับก็คือ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธ Porsche แล้วตัวอื่นนะมีอะไรที่เป็นไฮไลท์นอกจากนี้อีกไหม
ก็ มี
อ่าไปดูกันดีกว่าฮะ
ได้เลย
อ่ะเรามาดูคันนี้กันสักนิดดีกว่าครับ
เนี่ย
เจ็ดหนึ่งแปด Spider
อืม
คันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าคนที่ชอบเอกลักษณ์
ตัวนี้อาร์
เฉพาะตัว
เอสอาร์ เอส ด้วยใช่ไหม
อาร์ เอส อ่าตัวนี้ใช่ครับก็คือเป็น Spider อาร์
อ่า
เอส
นี
Spider ก็คือจะมี
่
hood ด้านหลังนะพี่อะขึ้นมา
ครับ อือฮึ
ก็เปิดหลังคา
อือฮึ
แบบ manual
manual เก็บ
กริปกริปม้วนม้วนม้วนกริป
อืม
แต่มัน
ต้องเป็นคนแบบว่าเอ่อ slow life นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งมันคือมันคือเอกลักษณ์ของเขาใช่
<laughs> สุนทรียภาพสุนทรียภาพของการขับ Spyder
ใช่ฮะใช่ฮะ ก็หน้าฝนก็ไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคแหละ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นเนี่ยประมาณนี้อากาศดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลย
ครับ ฟินเลย
ฟินเลย
โอเค คันนี้มีอะไรที่พิเศษบ้าง
Weissach Package
อืม
ก็คือเบา
อือฮึ
Weissach Package เนี่ยฮะพี่แอมก็คือมันจะเน้นความเบา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงผู้ชุดคาร์บอนต่างๆ
อือฮึ
เนี่ย
ครับ
ทำให้รถเบาขึ้น
อืม
ก็อัตราส่วนของของความเบาเนี่ยมันแล้วแต่รุ่น
ครับ อ๋อ
ไม่ไม่เท่ากัน สอง โล สาม โล สี่ โลแล้วแต่ตอนนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มว่ากี่โลนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนอกจาก
ครับ
Weissach แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังมีในเรื่องของเอ่อเครื่องยนต์ที่เร้าใจก็คือเป็นเครื่อง
อือฮึ
เอ็น เอ
อา แต่ก่อนที่จะไปเครื่องยนต์นี่ผมอยากให้ดูว่า
นะฮะ
ความเบาของเขาเนี่ย ดูแล้วกันว่าที่เปิดอะเป็นผ้าใบ <laughs> เขาลดน้ำหนักขนาดไหนอะคิดดูดิ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่ฮะคือทุกอย่างทุกอย่างคือ
อา
Porsche คิดมาทุกอย่างเราเราเริ่มต้นจากมอเตอร์สปอร์ต
ครับ
เราก็ต้องอะไรมีอะไรที่มันคือมอเตอร์สปอร์ตรถแข่งเขาใช้เปิดอย่างนี้เราก็ต้องใช้อย่างนี้
อืม อา
นะครับ
อะ มาที่เครื่องยนต์เมื่อกี้ผมขออนุญาตขัด <chuckles>
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็เป็น
ครับ
เอ็น เอ
ครับผม
Air Intake อยู่นี้แบบนี้
อืม
นะครับเข้าไปเสียงจะหวานแน่นอนตัวนี้
นะครับ อืม
ห้าร้อย แรงม้า
โอ้โฮ น้ำหนักเบาด้วย
รถ รถเท่านี้ห้าร้อยแรงม้า
ศูนย์ถึงร้อยอะครับ
ศูนย์หนึ่งร้อยแล้วอยู่หลักประมาณสามประมาณสามประมาณสาม
สามอืม นะครับ ล้อก็เป็น Center Hub
ใช่ผม
นะครับ คาลิปเปอร์สีเหลือง
อือหือ
อืม
ใช่เซรามิกไง
อา <laughs> ไม่
เซรามิกมา
standard แล้ว คันนี้ไม่มีอะไร
โอ้อันนี้
standard แล้ว
อันนี้จัดเต็มแล้วก็ต้องบอกพี่แอมว่าอย่างนี้ว่า
อะฮะ ครับ
ถ้าสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของอ่าเจ็ดหนึ่งแปด
จะไม่
สันดาปต้องรีบ
จะไม่ผลิตแล้วนะ จะไม่ผลิตแล้วนะ
ใช่แล้วเหลือน้อยทุกวัน
เหลือน้อยด้วย
เหลือน้อยเหลือน้อยเหลือลูกค้าเข้ามาจองจองเหลือเหลือน้อยแล้วตอนนี้เหลือน้อยแล้ว
มันก็จะเป็น rare item แล้วนะ
ใช่ฮะ
ราคาคันนี้ครับ
ยี่สิบกว่านั่นแหละ <laughs>
เท่ากับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เลย แต่ผมบอกเลยว่า บางคนก็บอกว่า แม่ เจ็ดหนึ่งแปด ขับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดีกว่า แต่คันนี้มันสุดจริง ๆนะคุณผู้ชม
คนละอารมณ์นะ
อา
การที่พี่นั่งพิงเครื่องแล้วได้ยินเสียงมันอยู่ข้างหลังมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเนาะแต่โอเคเครื่องที่มันคำรามอยู่ด้านหลังเลยแล้วเรามีสัมภาระอยู่ข้างหลังแล้วมีอาจจะมีเด็กอะไรเงี้ยมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง
อา ครับ อืม อือฮึ อืม อ่า
มันก็ต่างกัน
แล้วแต่นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้มันสุดจริง
ก็ต่างกันเนาะ
ๆ แล้วก็
ใช่
อย่างที่บอกนะครับ ใกล้แล้วนะ ใกล้หมดแล้วนะครับ
ใกล้หมดละ
จะเป็น rare item แล้ว อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของบูธ Porsche ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า
โอเค โอเค ครับ
ครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้องมา
อ่าต้องมา
ต้องมาชม ต้องมาเดินให้มีกิเลสอย่างผมอะ
ใช่ฮะแล้วพรุ่งนี้เราจะมีรถเพิ่มอีกสองคัน
เอ้ย พนาไม่เห็นมีเลย
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้ามาพรุ่งนี้เข้ามา
อ๋อ พรุ่งนี้เราเข้ามา โอเค ก็มาชมกันที่งานนะครับสำหรับบูธ
ได้ครับ
Porsche ในงานครั้งนี้ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
โอ้โห